สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรทอมือไหมสุรินทร์ค่ะ วันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอค่ะพี่ๆค่ะ เป็นงานสามตะกอทอเครือพิเศษค่ะ เรามาชมกันเป็นผืนแรกเลยนะคะ พี่ๆค่ะผืนนี้เป็นลายร้อยดาวค่ะพี่ๆค่ะลายร้อยดาว ท้องผ้าจะออกเป็นแดงเม็ดมะขามค่ะพี่ๆค่ะท้องผ้าจะเป็นเครือสมอค่ะ เครือสมอจะเป็นริ้วๆนะคะ พี่ๆค่ะท้องผ้าเขาจะมีความหนาแน่นเป็นพิเศษค่ะพี่ๆค่ะสวยงามมากผืนนี้ เดี๋ยวอ้วนให้ชมนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ขนาดผ้าอยู่ที่1คูณ2เมตรค่ะ อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด 1 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 2,290 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่2ค่ะผืนนี้จะเป็นลายดอกพุดตาลหรือลายนาคีค่ะพี่ๆค่ะท้องผ้าจะเป็นเครือสมอค่ะพี่ๆค่ะ เครือสมอทอริ้วๆทั่วทั้งท้องผ้านะคะพี่ๆค่ะ สวยงามมากลายพุดตาลหรือลายนาคีก็จะเป็นสีเขียวนะคะโอบล้อมด้วยเขียวตรงกลางก็จะเป็นสีแดงค่ะพี่ๆค่ะงานผ้าหนาทอนแน่นค่ะ ขนาดผ้าอยู่ที่1คูณ2เมตรค่ะ อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ เชิงล่างก็จะเป็นเชิงบายสีค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด 2 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 2,290 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่ 3 ค่ะ เรายังอยู่ในงานลายโบราณทอเครือพิเศษค่ะผืนนี้ค่ะ จะเป็นลายจี้เพชรค่ะพี่ๆค่ะขนาดผ้า1คูณ2เมตรค่ะ ท้องผ้าจะเป็นเครือสมอค่ะ และที่สำคัญงานทอตีเกลียว2เส้นค่ะพี่ๆค่ะงานผ้าหนาทอนแน่น ๆ เลยค่ะ ขนาด1คูณ2เมตรค่ะ อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด 3 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 2,690 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่ 4 ค่ะ เรายังอยู่ในงานสามตะกอเครือพิเศษค่ะ ผืนนี้เป็นงานทอตีเกลียว2เส้นค่ะพี่ๆค่ะท้องผ้าจะออกเป็นสีแดงเม็ดมะขามสดใสค่ะ ผืนนี้จะเป็นลายนางสนมเชิงบนล่างค่ะพี่ๆค่ะเรามาชมกันใกล้ๆนะคะ งานทอตีเกลียว2เส้นค่ะพี่ๆค่ะตีเกลียว2เส้น ขนาดผ้า1คูณ2เมตรค่ะ อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยสีจริงจะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด 4 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 2,690 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่ 5 ผืนสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ พี่ๆค่ะเรายังอยู่ในงานทอเครือพิเศษค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ท้องผ้าจะเป็นลายนางสนมทอเชิงบนล่างค่ะพี่ๆค่ะท้องผ้าจะเป็นลายเครือสมอทอตีเกลียว2เส้นค่ะพี่ๆค่ะขนาดผ้า1คูณ2เมตรค่ะ อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด 5 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 2,690 บาทจัดส่งฟรีค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดไม่สะดวกโอนนะคะ ทางอ้วนมีบริการเก็บปลายทางให้นะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของอ้วนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ